สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายอภิชาติจงสกุลอดีตรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนในการพระราชทานเพลิงศพนายอภิชาติจงสกุลอดีตรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งปอดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ เจ็ดสิบ ปี นายอภิชาติจงสกุลเกิดวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นบุตรของนายสภาพและนางอารัญจงสกุลจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยระดับปริญญาตรีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและระดับปริญญาโทคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล เมื่อสำเร็จการศึกษาได้ดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตแปดจังหวัดพิษณุโลกเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินประธานคณะกรรมการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ผลงานที่โดดเด่นเช่นการถวายงานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการพัฒนาที่ดินอาทิโครงการวิจัยการแกล้งดินในศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาส โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดราชบุรีและศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทรา ถวายงานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอาทิโครงการปลูกป่าชัยพัฒนาแม่ฟ้าหลวงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์การปลูกพืชพลังงานทดแทนปาล์มน้ำมันสบู่ดำตามพระราชดำริ นอกจากนี้ยังรับผิดชอบโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศของกรมพัฒนาที่ดินในการเจรจาขอรับทุนสนับสนุนงานวิจัยทุนฝึกอบรมให้นักวิชาการกรมพัฒนาที่ดินและการจัดทำข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระยะที่สาม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การให้ความช่วยเหลือด้านวิชาการการวิเคราะห์ดินกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาพระภูมินทร์ แปดสิบ หมอดินนำทิศสู่ชีวิตพอเพียงเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่หมอดินอาสาที่เป็นตัวอย่างในการพัฒนาที่ดินตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงให้มีความพร้อมเป็นตัวอย่างแก่หมอดินและเกษตรกรรายอื่นๆเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาปรมาภรณ์ช้างเผือกมหาวชิระมงกุฎจตุตถดิเรกคุณาภรณ์และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่เก้าชั้นที่สี่ ด้านครอบครัวสมรสกับนางตุลยาจงสกุลมีธิดาหนึ่งคน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเปิดงานวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปโรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น ทรงเปิดงานวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับคณะกรรมการและอนุกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีและหน่วยงานภาคีเครือข่ายจัดขึ้น เพื่อสร้างความตระหนักรู้แก่ประชาชนให้เห็นถึงความสำคัญและอันตรายของโรคพิษสุนัขบ้าลดการแพร่ระบาดและการเสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้าและเน้นย้ำถึงความก้าวหน้าของการเอาชนะโรคนี้ซึ่งนอกจากวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นเครื่องมือสำคัญป้องกันการเสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าแล้ว การสร้างความตระหนักรู้แก่ประชาชนยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประสบความสำเร็จในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าอย่างมีประสิทธิภาพ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั่วโลกร่วมการรณรงค์ภายใต้แนวคิด Act Now You Me Community อย่ารอช้า รวมพลังหยุดยั้งพิษสุนัขบ้า เพื่อเรียกร้องให้ทุกคนตระหนักถึงบทบาทของตน ในการร่วมกันกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าอย่างจริงจัง อันจะนำไปสู่การปลอดโรคพิษสุนัขบ้าที่ยั่งยืน โอกาสนี้พระราชทานโล่รางวัลแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดที่รับการรับรองเป็นจังหวัดปลอดโรคพิษสุนัขบ้า พระราชทานโล่รางวัลแก่ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดผลงาน Thailand Rabies Award ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพระราชทานโล่รางวัลแก่ผู้แทนหน่วยงานที่สนับสนุนการดำเนินงานยุทธศาสตร์ที่ สาม โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการ World Rabies Day สองพันยี่สิบห้า หรือวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลก จากหน่วยงานภาคีเครือข่ายอาทิ กรมปศุสัตว์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรมควบคุมโรค กระทรวงมหาดไทย กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรมประชาสัมพันธ์ และสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ที่ร่วมกันจัดแสดงยุทธศาสตร์การดำเนินงานด้านการเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า ทั้งนี้องค์การอนามัยโลก องค์การสุขภาพสัตว์โลก องค์การอาหารและน้ำเพื่อการเกษตรแห่งสหประชาชาติ และองค์การพันธมิตร ได้ร่วมการประกาศให้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนของทุกปี เป็นวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลก เพื่อใช้เป็นเวทีรณรงค์ระดับโลกในการสร้างความตระหนักรู้ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตามเป้าหมาย Zero by สองพันสามสิบ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปพระราชทานรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย Thailand Tourism Awards ครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณ เขตปทุมวัน ในการพระราชทานรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย Thailand Tourism Awards ครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.จัดการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยมาอย่างต่อเนื่องทุกสองปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพื่อยกย่องเชิดชูผู้ประกอบการท่องเที่ยวที่มีการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการให้บริการที่มีความเป็นเลิศ สามารถแข่งขันได้ในระดับสากล เพื่อยกระดับคุณภาพของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย ในปีนี้เป็นปีแรกที่มีรางวัลแห่งความยั่งยืน Thailand Tourism Sustainability Awards
ให้แก่ผู้ประกอบการที่มีผลงานโดดเด่นในด้านการบริหารจัด
จัดทำรางวัลกินรีเป็นสีเขียวเพื่อสื่อถึงความยั่งยืน จากนั้นทอดพระเนตรวีดิทัศน์เกี่ยวกับรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยและการขับเสภากินรีคุณค่าแห่งสามทศวรรษโดยทัชยะปทุมวันต่อจากนั้นพระราชทานรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยให้แก่ผู้ประกอบการท่องเที่ยว แบ่งประเภทรางวัลออกเป็นห้าประเภทรวมสิบเจ็ดสาขาได้แก่ประเภทแหล่งท่องเที่ยวจำนวนห้าสาขาประเภทที่พักนักท่องเที่ยวจำนวนสี่สาขาประเภทการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจำนวนสามสาขาประเภทรายการนำเที่ยวจำนวนสองสาขา ประเภทองค์กรสนับสนุนและส่งเสริมการท่องเที่ยวยั่งยืนจำนวนสามสาขาแบ่งรางวัลออกเป็นสี่ระดับคือรางวัลเกียรติยศ Hall of Fame รางวัลยอดเยี่ยม Thailand Tourism Excellence Award รางวัลดีเด่น Thailand Tourism Outstanding Awards และรางวัลแห่งความยั่งยืน Thailand Tourism Sustainability Award รวมผลงานที่เขารับพระราชทานรางวัลหนึ่งร้อยสี่สิบหกรางวัล ในการนี้มีพระดำรัสแก่ผู้ได้รับรางวัล
อุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ขณะเดียวกันเป็นเครื่องมือในการเผยแพร่ความงดงามของประเทศไทยสู่สายตานานาชาติ ความหลากหลายของธรรมชาติ ศิลปะวัฒนธรรม และการบริการที่มีคุณภาพทำให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวระดับโลก ปัจจุบันแนวโน้มการเดินทางการท่องเที่ยวให้ความสำคัญกับ ความยั่งยืนในทุกมิติ และเป็นที่น่ายินดีว่าการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยในปีนี้ ได้นำหลักการพัฒนาการท่องเที่ยวยั่งยืนมาเป็นหลักเกณฑ์ ในการพิจารณาและจัดให้มีการมอบรางวัลแห่งความยั่งยืนเป็นครั้งแรก ถือเป็นการยกระดับภาพลักษณ์สร้างคุณค่าและมูลค่าให้การท่องเที่ยวไทยเทียบเท่าระดับสากล ในโอกาสนี้ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีกับหน่วยงานที่ได้รับรางวัลทุกหน่วย และขอให้ทุกท่านร่วมกันรักษาคุณภาพของการดำเนินงานเพื่อช่วยกันขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย สู่เป้าหมายการท่องเที่ยวยั่งยืนต่อไป
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ